ครับผมอีสานใต้เชียร์บุญธรรมครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็ราวๆเกือบเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เชียร์บุญธรรมครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมมาที่นั่น
ก็มีหนึ่งอุบลครับพวกเพชรอู่ทอง ขพันพยัคฆ์ครับ
ก็คือโอ้พวกในค่ายตัวใหญ่เนาะช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ครับผม ก็18 ปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
63 64ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็ฝีมือครับผม
แล้วอย่างวันนี้เราเจอกับพันศักดิ์
ครับ
เคยเจอกันยัง
ยังครับ
เป็นไฟต์แรกเลยได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาป่ะ
ก็ดูครับผม
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็เรื่อยๆครับ
ค่อยๆไปเรื่อยเนาะเปิดโควิดมานี่เราต่อยไปทั้งหมดกี่ไฟต์แล้ว
สี่ไฟ
สี่ไฟต์ไฟต์ล่าสุดนี่เราต่อยไว้ที่
ต่อยที่ออตก
อตกวันนั้นเจอกับ
โจเซฟ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับผม
ชนะโจเซฟมาตอนนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ก็126ครับ
126แต่วันนี้มาต่อย 100มีปัญหาน้ำหนักไหม
127ครับ ไม่มีครับ
เมื่อกี้สอบแล้วประมาณเกินประมาณ
เกินอยู่ปอนด์นิดๆครับ
ปอนด์นิด แต่ก็ไม่มีปัญหาเนาะ
ครับ
ร่างกายเราตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยนะอาการบาดเจ็บอะไรไม่มีสมบูรณ์เลยคือเย็นนี้พร้อมทันทีเลย
ไม่ ครับ
ล่ะเราต่อยมวยมานี่ทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
ไม่รู้ครับนับไม่ได้ครับ
หลักร้อยถึงป่ะ ได้แล้วเนาะเราคนจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดศรีสะเกษครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ผมอีสานใต้จำนำครับผมก็ เย็นนี้ครับผม5 โมงเย็นก็เต็มที่ครับผมคู่สองครับก็จะทำให้เต็มที่ครับผม
โอเคขอบคุณมากน้องชาย